วันนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเมืองพัทยานะฮะให้ดูวิวนี่โอ้โหอย่างกับภาพวาดอ่ะทุกคนเห็นเมืองพัทยาทั้งเมืองเลยเนาะ
คือวันนี้จะพามากินอะไรแซ่บๆบนเขาทุกคนแต่วิวคือวิวหลักล้านมากแล้วราคาที่เนี่ยคือราคาน่ารักมาก
ใช่เป็นราคาหลักสิบแต่วิวนี่ให้ดูฮะเป็นวิวหลักล้านแบบนี้เลยนะฮะทุกคนอันนี้คือเมืองพัทยาเห็นได้ทั้งเมืองเลยนะนี่ฮะเห็นตั้งแต่พัทยาเหนือยันพัทยาใต้อะนี่
ใช่จะบอกว่าวันนี้คนคึกคักมากให้ดูราคาเขาตำไทยตำปูปลาร้าอย่างเงี้ย60 บาทเองเธอนี่ดูตำปูม้า120 บาท
เขาก็จะมีหลายตำนะตำเส้นลงเส้นเล็กนะตำทะเลอะไรแบบนี้นะนี่อันนี้เป็นตำมาม่ารวมน่ากินพี่เอาอันนี้ละเธอสั่งให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่พาไปดูขนมหวาน
เดี๋ยวเขาจะเอาตำปูม้า
โอเคนี่เมนูราดข้าวเขาก็มีนะประมาณ60 บาทนะนี่ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ขนมหวานก็มีนะฮะกาแฟมีหมดเลยราคาน่ารักด้วย50 40 60ประมาณนี้นะฮะทุกคนนี่
นี่สั่งมาเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ป้ายแบบนี้เราก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟ
อ๋อเสิร์ฟตามป้ายนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้สั่งมากี่อย่าง
สั่งมาประมาณ4 อย่างแบบเบาๆลองท้องลองท้องจริงๆที่เนี่ยส่วนมากคนเขาก็ชอบขึ้นมาไหว้สักการะเสด็จเตี่ยนะแบบว่าของไหว้ของแก้บนอะไรเงี้ยข้างบนก็คือมีหมดเลย
<laughs> นั่งชมวิว <laughs> เป็นพี่ทหารขายดูเนาะ
ใช่แล้วแบบใครอยากมาจุดประทัดแก้บนอะไรเงี้ยคือพี่ๆทหารเขาคอยจุดให้ด้วย
วันนี้เราจุดไหม
ต้องจุดสัก 10,000 นัด
<laughs> เราก็บนท่านไว้เหมือนกัน <laughs>
ก็คือวันนี้มาแก้บนแล้วก็เลยแวะมากินข้าวด้วยเลย
มาแล้ว อันนี้เต้เลย
อันนี้เป็นตำมาม่าทะเลรวม
นี่โอ้โหไก่ทอดคือน่องใหญ่มากจ้ะ
อันนี้น่องเท่าไหร่นะคะพี่
น่องละ30 บาท
น่องละ30 บาทน่องเบลเลอร์เลยยังกับไก่ผู้พันเธอ
เมื่อกี้
<laughs> อันนี้เธอสั่งมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ทั้งหมด360 บาทที่จ่ายไป
อ๋อก็คือ4อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นตำปูม้านะฮะให้ดูใกล้ๆโอ้โหสีสันจี๊ดจ๊าดเป็นตำปูม้าสดๆนะเนื้อมาใสๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นข้าวทะเลทอดกระเทียมนะ
ก็จะเป็นหมึกเป็นกุ้งอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่เน่ๆๆดู
ตำมาม่าคือใส่มาทั้งกุ้งเนาะตีนกงตีนไก่แล้วก็เป็นหมึกเป็นอะไรเนาะ
ใช่ ใช่
เผ็ดไม่เผ็ดบอกพี่เขาได้นะใช่ไหม
เธอสั่งเผ็ด <coughs> สั่งเผ็ดคือได้เผ็ดสะใจอ่ะ
โอ้โหดูกุ้ง <laughs> ยังดิ้นๆอยู่เลยอ่ะนี่ดูหมึกวงมาเบลเลอร์เลยเนาะ
อร่อยจริง
มะนาวเขาใส่มาเป็นลูกแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหม
ใช่
ใส่เป็นมะนาวสดอะเนาะ
แล้วกลิ่นปลาร้าก็คือนัวมาก
แบบนี้ฮะ
อืม
<laughs> โอ้โห เสียงความกรอบ
โคตรลั่น
<laughs> โคตรกรอบอ่ะจริง
อ่ะ อืม
<laughs> กรอบฟันแตกอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
เลอะเทอะหมดแล้วอ่ะปลา
น่องละ 30 บาทคือคุ้มมากนะน่องใหญ่มากนะให้ดูตำปูม้าฮะ เนื้อใสๆนี่เขาใส่มาประมาณ2ตัวเนาะ
ใช
สั่งมาแบบเผ็ดๆตามสไตล์น้องแจ่มแหละ
่ เอ้ยเธอน่าจะหนึ่งตัวไหมเพราะมันมี4 ชิ้น
4 ชิ้นก็2ตัวสิ ตัวละครึ่งตัวไง
อ๋อเออว่ะ
<laughs> แล้วบอกว่าเก่งเลขโถ่เอ้ย
ไม่ค่อยถนัดเรื่องตัวเลขเท่าไหร่ละ
<laughs>
คืนคุยหมดแล้ว
เอ้
นี
ย
่
นี่เนื้อปูม้าเนื้อใสๆแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม
อ่ะ
นะฮะ แล้วเมื่อกี้พูดดังเนี่ย
อืม
<laughs> เขินเขาวะเนี่ย
เขินเลยอ่ะคนเยอะด้วยอ่ะ
พูดแบบมั่นใจเลยว่าตัวเดียว
เขินจริงอันนี้เนี่ย
นี่ให้ดูอ่ะแก้เขินไปฮะ
<chuckles> บีบปูม้าไม่ออกกันเลยทีเดียวไป
ไปฮะ ข้างใต้เขาจะเป็นเส้นมะละกอเนาะ
ใช่คือเขาจะตำมาให้เนี่ย
เป็นตำมะละกอกล้ามเกิ้มเขาก็ใส่มาหมดแหละ
เอาจริงบ้างที่ชอบคือกล้ามอ่ะเขาหักมาให้ด้วย
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวขอ
อ๋อเราก็จับดูดได้เลยเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่นี่ไงเขาเหมือนทุบๆมาให้แล้ว
แบบนี้
อืม
แล้วก็ดูดจุดๆๆเอา
อืมเธอหวานมาก
พี่ให้เธอลองกินก่อน ข้าวเป็นผัดกระเทียมทะเลนะ
ใช่เอาจริงป่ะ
หมึกมาชิ้นใหญ่ๆ
เขาชอบมากเลยอะที่เป็นกระเทียมเจียวแบบมาใหม่ๆแบบเนี้ย
โอ้โหแล้วราดพริกเนาะ
ขอราดพริกลงไป
พริกน้ำปลาหอมๆนะฮะ
พริกน้ำปลา
นี่เป็น
โอ้โหเธอเดี๋ยวก่อนนะหนวด
<laughs> หมึกคือชิ้นใหญ่มาก <laughs> โอ้
หนวดแบบตะโกน
ไม่ใช่หนวดธรรมดาละหนวด <laughs> ไป
ป่ะ อือหือ
หมึกชิ้นใหญ่ๆฮะแล้วก็จะเป็นกุ้งเนาะ
อืม
เป็นกุ้งเป็นอะไร ประมาณนี้จานหนึ่งก็เยอะอยู่นะเอาจริงแต่ละอย่างราคาคือประมาณหลักสิบเต็มที่ก็ประมาณ100ไอ้พวกตับ
ใช่ ถ้าเป็นซีฟู้ดอะ100ไง
ใช่ข้าวเลอะติดปากหมดแล้วเธอตอนนี้ <laughs>
หนึ่งติดใจอะเธอมันจะออกแบบหวานหวานเค็มๆแล้วหอมกระเทียมเจียวมาก
หมึกเขาแรกกรุบๆอะเนาะหมึกชิ้นใหญ่เนาะ
ใช่เขาทำมาแบบสุกกำลังดีไงไป
ไปฮะ เป็นไงพ่อจ๋าแม่จ๋าไปเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้บนกันต่อ
ใช่รีบกิน
เดี๋ยวชาร์จพลังก่อน <laughs> ข้างบนนี่ชุดไหว้อะไรของไหว้เขาก็จะมีจำหน่ายนะเป็นพี่ทหารจำหน่ายนี่ราคาก็ประมาณนี้นะฮะแล้วแต่เราจะทำบุญเนาะ
ใช่วันนี้จะมาแก้บนพลุหมื่นนัดเอ้ยไม่ใช่พลุอะไรนะประทัดหมื่นนัด
ประทัดหมื่นนัดประทัดหมื่นนัดแล้วก็เป็นเซตพานอะไรแบบนี้เนาะอันนี้สองใจกันใช่ไหม
ใช
อ๋อสอ่งใจกันใหญ่ๆแล้วก็เซตพานนี้เนาะแล้วประทัดพี่เขาเอาไปให้เหรอ
ใช่ ใช่10 กล่องอ่ะ <chuckles>
10 กล่อง
แล้ววันนี้ก็ถวายไก่ด้วยคือถ้าใครแบบไม่ได้อยากซื้อไก่ตัวใหญ่มาใช่ปะมาถวายก็ได้แล้วก็เอาไก่เป็นคู่แบบนี้ไปถวายเสด็จเตี่ยได้เลย
อ๋อ เอาไปเดี๋ยวพาไปดูให้ดูบรรยากาศนี่ระหว่างทางเดินโอ้โหเป็นจุดชมวิวแบบนี้เห็นไหม จะมีนักท่องเที่ยวมาบ่อยเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาติอะเนาะ
ใช่จริงๆมาตอนเย็นก็บรรยากาศดีนะ
นี่ท่านจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเป็นจุดไหว้สักการะท่านเสด็จเตี่ยเนาะมาแล้ว <laughs> กล่องเบลเลอร์เลย <laughs> หมื่นนัดเธออะ <laughs> อ๋อคือจะมีแท่นไหว้ตรงนี้เหรอพี่
ถ้ามันเยอะก็จะจัดให้แบบนี้
อ๋อโอเค
อ๋อคือถ้าเยอะ
ถ้าเยอะพี่เขาก็จะจัดวางให้
อ๋ออันนี้คือกล่องละพันเหรอครับพี่
กล่องละ 1,000ครับ
กล่องละพัน
กล่องละ1,000
โอเค โอเคอันนี้ของเราก็10 กล่องแล้วเธอเนาะใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้พี่ทหารบอกว่าถ้าน้องแจ่มไหว้เสร็จแล้วก็เครื่องสักการะนะครับก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็จะประทัดเนี่ยเดี๋ยวไปแจ้งพี่เจ้าหน้าที่เขาที่อยู่ด้านนู้นนะเขาก็จะลงไปจุดให้ที่ด้านล่างนะฮะทุกคนประมาณนี้ถ้าใครอยากทำตามก็ ลองมาติดต่อพี่เจ้าหน้าที่เขาดูนะครับ
อันนี้พี่เขาก็ประทัดมาแกะให้นะเดี๋ยวพี่เขาจะลงไปต่อข้างล่างให้แล้วเขาก็จะให้จุดทีเดียวมันก็จะติดพร้อมกันไปหมดเลย
หมื่นนัดอะนะ
ใช่จริงๆเราอะมาไหว้แบบแทบทุกเดือนเลยเนาะส่วนมากก็แทบจะมาจุดแบบทุกครั้งที่มาไหว้อะ
ใช่ ใช่มาประจำอยู่แล้วมาหาท่านเนาะมาสักการะอัน่นี้กล่องละพันก็ต่อกัน10
ใช
อันก็จะเป็น10,000พอดีนะให้ดูวิวที่เดินลงไปที่แท่นจุดประทัดนะหูวิว คือเห็นแบบเมืองพัทยาหมดเลยสวยมากทุกคนให้ดูความอลังการอันนี้พี่เขาต่อเสร็จแล้วนะยาวไปนี่ฮะโอ้โห พันกันมั่วตัวเลยนี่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 ไล่มา <laughs> หางอยู่นี่ <laughs> มาจุด <laughs> กลัวปะเนี่ยถามจริงกลัวไหม
กลัวอยู่นะเดี๋ยวให้พี่เขาจุดให้ดีกว่า
กลัวอยู่ตื่นเต้น เดี๋ยวให้พี่เขาจุดให้เดี๋ยวพี่จุดให้อ่ะ โอเค อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวพาไปชะโงกดูเลขนู่นๆเธอซูมเข้าไปเธอซูมเข้าไปเห็นไหม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ตรงไหนเออ เราไม่พูดนะ เนี่ยแหละอ่ะ ดูกัน ไม่ต้องขูดไม่ต้องอะไร มาละ
ดวงใครดวงมัน
<laughs> ประมาณนี้
ไปแล้วทุกคนถ้าใครอยากขึ้นมากินข้าวมาทำบุญที่จุดชมวิวแบบเราเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะตรงนี้เขาจะเรียกว่าเขาสทร5นะคือขับขึ้นเขามามีที่จอดรถอะไรหมดส่วนมากที่เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 7:30 ถึงทุ่มนึงนะร้านอาหารก็ประมาณ 9 โมง 10 โมงเนาะ
ใช่มามองวิวสวยๆแบบนี้นะคะนี่เขาจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะเห็นวิวเมืองพัทยาหมดเลยอะเนาะเธอเนาะ
ใช่เอาจริงถ้ามาเย็นๆก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะตอนเนี้ยเหงื่อแตกพลั่กละ
<laughs> ร้อนร้อน <laughs> ร้อนแต่สบายใจนะวันนี้นะ
ใช่เดี๋ยวไว้ มาอัปเดตกันใหม่
หอบหอบ
<laughs> ใช่เดี๋ยวไว้ขึ้นมาไหว้เสด็จเตกก็จะมาถ่ายให้ดูอีก
<laughs> โอเค โอเคบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย